สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมมีเป็นกระจาดขนมจีนนะครับผม ก็คือกลับมาใช้อีกจะทำเป็นที่ใส่ปลูกต้นไม้ครับ แล้วก็นี่เป็นเศษไม้นะครับผมก็คือจะทำแบบแขวนนะครับผม ก็คือจะทำ เป็นกระถางครับแบบแขวนครับผมโดยใช้กระจาดขนมจีนเป็นวัสดุในการปลูกนะครับผม โอเคครับ ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุ้ยขยะครับ ในวันนี้จะพามา ทำที่แขวน ต้นเคราฤาษีนะครับ หรือต้นหนวดตะแปะนะครับ ตัวนี้มันเป็น ต้น ที่ห้อยอยู่กับลูกตีนเป็ดนะครับ แล้วร่วงลงมากับพื้นนะครับ ก็เลยเห็นแล้วเกิดไอเดียครับ มันค่อนข้างช่อใหญ่แล้วจะนำตัวนี้มาขยายครับ เป็นต้นที่ฟูเลยครับผม กำลังสวยงามเลยนะครับผมเนี่ยครับ จับมาขยายขยายแล้วก็ดึงเถาที่ เป็นไหม้แห้งๆออกนะครับเนี่ยครับมันเป็นเส้นลวดรัดไว้ของเก่านะครับ ที่จะอยู่ใต้ลูกตีนเป็ดแล้วก็มีต้นเฟิร์นข้างบนครับ เนี่ยครับ อายุเวลาผ่านไปมัน เลี้ยงไว้ดีครับ มันกรองฝุ่นกรองอากาศได้ดักครับเนี่ยครับ ก็จับมาสงๆออกมานะครับ ผมก็จะได้ปริมาณค่อนข้างเยอะนะครับมันนี้มันหนาแน่นอยู่นะครับ ผมก็จับมาขยายขยายกัน เนี่ยครับเราก็ทำที่แขวนแล้วก็จะใช้ลวดนะครับลวดแขวน3ขาตัวนี้ครับ ตัดความยาวที่ ผมใช้ความยาวประมาณ40เซนนะครับผมเนี่ยครับแขวนกำลังพอดีนะครับผม แล้วก็นำมาใส่กับกระจาดพลาสติกกระจาดพลาสติกนี่เป็นกระจาดขนมจีนที่เราไม่ได้ใช้นะครับผม จะนำตัวนี้เป็นวัสดุในการแขวนของเขานะครับผมเนี่ยครับวัสดุเหลือใช้ดีกว่าทิ้งไปกันนะครับผม ลวดนี่ก็มาหักขานะครับผมหักขาประมาณ1นิ้วครับที่ปลายครับผม เพื่อแขวนกับตัวพลาสติกนะครับ จับหักแขวนลงมานะครับทั้ง3ด้านนะครับผมใส่ทั้ง3ด้าน เป็นภาชนะปลูกอย่างดีเลยนะครับผมสีสันสวยงามครับผม
มันมีความโป่งของตัวตะกร้านะครับทำให้อากาศถ่ายเทได้ตัวนี้ครับเป็นต้นไม้รากอากาศนะครับผม นี่ครับ ดึงออกมาเป็นเส้นยาวๆแล้วก็จับพาดไปพาดมาครับเป็นพวงเลยนะครับผม เนี่ยครับเผลอแป๊บเดียวประมาณ 3-4 เดือนนี่คือเต็มฟูเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยจับพาดใส่พาดใส่นะครับ เป็นเส้นครับผม พาดรอบตัวเป็นดอกจันอย่างเงี้ยครับพาดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนรอบวง นี่ครับเถาสีสันค่อนข้างสดใสนะครับผม อันไหนเป็นเถาที่ตายก็ค่อยๆดึงออกไปครับผม เป็นม่านแสงได้เลยนะครับตัวนี้ครับผม ลักษณะเป็นสีเขียว อันนี้ค่อนข้างสดนะครับเป็นสีเขียวนะครับผมอันนี้เป็นพวงเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งพวงครับใช้ นี่ครับ ห้อยแขวนกัน หลายๆชิ้นนะครับ นี่ครับเสร็จไปแล้วหนึ่งอัน นี่ครับทำอยู่4อันนะครับผมมี หลายๆไซส์หลายๆขนาดก็ลองทำกันนะครับผมไว้แขวนตกแต่งกันได้นะครับผม ดีกว่าทิ้งไปนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าครับมีอะไรวัสดุเหลือใช้ก็นำกลับมาใช้กันดีกว่าทิ้ง กันไปนะครับโอเคครับสวัสดีครับ